สวัสดีค่ะ อันยองฮาเซโย วันนี้แหม่มระดาก็จะมีความบันเทิงนะคะ มาคุยให้ฟังกันค่ะ ช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแหม่มระดาได้ชมซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งนะคะก็สนุกมากเลยนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านที่มีเวลานะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ การ์ดอย่าตกนะคะ ออกนอกบ้านต้องสวมหน้ากากออกนอกบ้าน เพราะว่าโควิดยังระบาดอยู่นะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะช่วงที่เราอยู่บ้านนะคะ แล้วก็มีเวลานะคะที่จะ หาอะไรดูเพลินๆนะคะ สนุกๆนะคะแหม่มระดาก็จะมาแนะนำละครเกาหลีนะคะ ละครเรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า Mr. Queen นะคะ มีความน่าสนใจเพราะว่าเปิดตัวได้อย่างร้อนแรงที่ประเทศเกาหลีนะคะละครเริ่ม on air วันแรกวันที่ 12 ธันวาคมนะคะที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ปรากฏว่าก็ทำเรตติ้งในตอนแรกเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะคะ 8.003% นะคะ ละครช่องนี้ละครเรื่องนี้นะคะออกอากาศที่ช่อง TVN นะคะของประเทศเกาหลีค่ะ ค่ะละครเรื่อง Mr. Queen เนี่ยนะคะเป็นละครที่ทางประเทศเกาหลีนะคะไปซื้อลิขสิทธิ์นะคะละครจากประเทศจีนมานะคะ ละครที่ประเทศจีนทำออกมาเนี่ย ใช้ชื่อว่า Go Princess Go หรือว่า บันทึกรักข้ามภพนะคะ แล้วก็ของเกาหลีก็ซื้อลิขสิทธิ์มาทำในชื่อว่า Mr. Queen นะคะก็เป็นการรีเมคละครขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ทางผู้จัดละครของเกาหลีนะคะ ก็ได้ออกมาแถลงข่าวว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเขียนบทโทรทัศน์ขึ้นมานะคะ เป็นเรื่องแต่งทั้งหมดนะคะ แต่ว่าอิงประวัติศาสตร์ในยุค โชซอนของประเทศเกาหลีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ยืนยันมาแน่นอนว่าเป็นเรื่องแต่งนะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นละครที่ ออกมาในแนวแฟนตาซีนะคะแหม่มระดาก็จะขอ พูดชื่อนะคะ เดี๋ยวจะพูดผิดไปก็ต้องมีโพยอ่านให้ฟังนะคะ ละครเรื่องนี้นะคะกำกับโดยยุนซองซิกนะคะ ซึ่งเคยกำกับบาเบลมาก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนคนเขียนบทเนี่ยชื่อพักเยโอกนะคะ ก็เคยมีผลงานเรื่อง Doctor Prisoner นะคะชเวอาอิลนะคะ ซีรีส์เรื่องMr.Queen เนี่ยนะคะก็จะมีจำนวนทั้งหมด 20 ตอนนะคะแล้วก็เริ่มออกอากาศตอนแรกที่ประเทศเกาหลีนะคะวันที่ 12 ธันวาคมนะคะก็จะไปจบวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 2564 นะคะก็เป็นวันวาเลนไทน์พอดีนะคะแล้วก็ละครเป็นละครวันหยุดนะคะเป็นละครเสาร์อาทิตย์นะคะออกอากาศเวลา 21 นาฬิกาคือ 3 ทุ่ม ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศเกาหลีนะคะ ค่ะ ละครเรื่องนี้นะคะก็เป็นละครแนวฟิวชั่นแฟนตาซีย้อนยุคนะคะแล้วก็เป็น comedy ด้วยนะคะก็คือว่าเราดูเรื่องนี้ก็จะได้รู้ประวัติศาสตร์ในช่วงหนึ่งของประเทศเกาหลีนะคะแล้วก็จะมีความตลกนะคะจะเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็มีการยืมตัวละครแล้วก็ฉากประวัติศาสตร์ มาใช้ในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ แต่งขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็มีแนวคิดว่าถ้าหากดวงวิญญาณของคนสมัยใหม่ที่เป็นชายเนี่ย ไปสิงร่างอยู่ใน ผู้หญิงนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงที่ มีสถานะที่สูงศักดิ์เป็นถึงราชินีของประเทศเกาหลีเนี่ยมันจะเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายสักเพียงใดค่ะ MamLada ก็จะเล่า Go Princess Go ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นของประเทศจีนนะคะให้ฟังกันว่าเรื่องย่อเป็นยังไงนะคะ บันทึกรักข้ามภพนะคะของจีนเนี่ยนะคะก็เริ่มเรื่องขึ้นมาที่ ตัวเอกของเรื่องนะคะไป เป็นหนุ่มเพลย์บอยนะคะแล้วก็ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์นะคะแล้วก็ เกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะคะทำให้ตกลงไปในสระน้ำนะคะ แล้วทีนี้พอตกไปในสระน้ำแล้วเนี่ยก็ หมดสติไปนะคะแล้วก็ไปฟื้นอีกทีนึงเนี่ยก็พบว่าตัวเองเนี่ย ไปอยู่ในอดีตแล้วนะคะแล้วก็เข้าไปสิงอยู่ในร่างของ มเหสีนะคะของฮ่องเต้นะคะว่าที่มเหสีของฮ่องเต้นะคะ แล้วก็เกิดความวุ่นวายขึ้นมานะคะแล้วก็เนื้อเรื่องเขาก็ดำเนินไปนะคะแล้วก็ ของจีนเนี่ย เขามีทั้งหมด36ตอนนะคะแล้วเขาก็จบคือจบแบบให้คนดูเนี่ยเลือกดูได้ตามความพอใจนะคะก็คือ ตอนจบตอนที่35เนี่ยเขาจบแบบให้พระเอกนางเอกคือฮ่องเต้กับพระมเหสีเนี่ยถูกลอบสังหารก็จบแบบ tragedy เศร้านะคะส่วนตอนที่36เนี่ย ก็จบอีกแบบหนึ่งนะคะคนดูก็จะงงๆนิดนึงคือก็จบให้แบบว่า happy ก็คือว่า ฮ่องเต้นะคะกับมเหสีเนี่ยก็มีลูกด้วยกัน2คนคือชายหญิงแล้วก็พอลูกโตพอที่จะบริหารประเทศได้นะคะ ตัวฮ่องเต้เองเนี่ยก็ชวน มเหสีเนี่ยไป อยู่ในชนบทอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ happy มากเลยจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ตัวพระเอกเนี่ยนะคะที่เข้าไปสิงร่างเนี่ยวิญญาณเขาเนี่ยต้องกลับมาอยู่ในโลกปัจจุบันก็คือเขาก็ฟื้นในโรงพยาบาลแล้วก็พอเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาก็ออกไปตามหา ฮ่องเต้แล้วก็ไปเจอฮ่องเต้เนี่ยเป็นหมอหนุ่มและทั้งสองก็สบตากันนะคะทีนี้คนดูเนี่ยก็จะงงๆว่าเอ๊ะมันเป็นซีรีส์วายหมายถึงชายรักชายหรือเปล่าเพราะว่าสบตากันหวานซึ้งมากนะคะก็ตีความกันไปในลักษณะนั้นนะคะบางคนก็รู้สึกผิดหวังนิดนึงนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วละครเขาก็สนุกแล้วก็เน้นตลกแต่ว่า ตัวแสดงของเขานักแสดงของเขานะคะนักแสดงหญิงที่เล่นเป็นมเหสีเนี่ย เป็น ราชินีเนี่ยก็คือของจีนนะคะก็จะออกเป็นสวยหวานแล้วก็จะเป็นแนวเซ็กซี่นะคะแล้วก็เรื่องราวก็จะเป็น แบบมีผู้หญิงเข้ามาพัวพันเยอะเพราะว่า ตัวละครที่เป็นผู้ชายเนี่ย ที่ไปเข้าสิงร่างของ มเหสีเนี่ยเขาเป็นหนุ่มเพลย์บอยเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับสาวๆนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะแล้วก็เพราะฉะนั้น mood ของเรื่องก็จะเปลี่ยนก็จะเป็นลักษณะ ว่าแต่ว่าความตลกก็มี เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวฮ่องเต้เองเนี่ย ในเรื่องของจีนก็ผูกเรื่องมาเนี่ยนะคะให้ทั้งสองเนี่ยรักกันนะคะโดยที่ ยังมีวิญญาณของผู้ชายเนี่ยสิงอยู่ในร่างของตัวมเหสีอยู่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ค่ะ เรื่องย่อของ Mr.Queen นะคะเวอร์ชันเกาหลีเนี่ยนะคะก็ เป็นเรื่องของ เชฟหนุ่มนะคะจางบกวานนะคะซึ่ง รับบทโดย พระเอกจากเรื่องซอมบี้นะคะซึ่งก็หน้าตาดีแล้วก็แสดงได้ดีมากสำหรับคนที่เป็น แฟนซีรีส์เกาหลีก็คงจะติดตามดูมาแล้วนะคะเขาก็มารับบทเป็นเชฟหนุ่ม ประจำทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้ค่ะ ค่ะ เชฟหนุ่มนี่นะคะก็มีนิสัยที่ค่อนข้างจะทะเยอทะยานนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะขี้โวนิดนึงนะคะแล้วก็ วันหนึ่งนะคะเพื่อนร่วมงานเขาเนี่ยก็พูดจาสบประมาทเขานะคะเขาก็ไม่พอใจแต่ก็ อยากจะลองดีแล้วก็แต่ว่าเก็บไว้ในใจนะคะจนกระทั่ง มีงานเลี้ยงนะคะ คนสำคัญจากประเทศจีนเนี่ยมาเยือนทำเนียบประธานาธิบดีนะคะเขาต้องเป็นคนที่รับผิดชอบในการทำอาหารเลี้ยงนะคะแล้ว ก็เจอดีเลยเพราะว่า อาหารที่เขาทำเนี่ยมีตัวเบ็ดอยู่ข้างในนะคะทำให้เขาเนี่ย ถูก ไล่ออกจากงานนะคะก็มีปัญหาแล้วก็ตำรวจก็ตามไปที่พักของเขานะคะเขาก็หนีตำรวจนะคะแล้วก็ ออกไปทางนอกหน้าต่างแล้วก็พลัดตกลงไปในสระน้ำนะคะเขาก็จมลงไปในก้นสระแต่ว่าก่อนที่จะหมดสติไปเนี่ย เขาก็เห็นผู้หญิงแต่งชุดฮันบกโบราณนะคะ เข้าว่ายน้ำเข้ามาหาเขาแล้วเขาก็หมดสติไปนะคะแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมาอีกทีนึงก็พบว่าตัวเองเนี่ย ได้เข้ามาอยู่ในร่างของว่าที่ พระมเหสีนะคะ ของยุค โชซอนแล้วนะคะ ว่าที่พระมเหสีคิมโซยองเนี่ยจะต้องเข้าพิธีอภิเษกกับกษัตริย์ชอจงนะคะในวันรุ่งขึ้นนะคะ เมื่อเชฟ จางดกวอนเนี่ยรู้ตัวว่าตัวเองเข้ามาสิงอยู่ในร่างของว่าที่พระมเหสีแล้วนะคะก็พยายามที่จะ กลับมายังโลกปัจจุบันนะคะพยายามทุกวิถีทางนะคะ พยายามแม้กระทั่ง จะไปที่ทะเลสาบแล้วก็ไปกระโดดนะคะแต่ว่าปรากฏว่าทะเลสาบนั้นน้ำแห้งไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าอดีตของ ราชินีของ กษัตริย์องค์กรเนี่ยได้สั่งให้วิทน้ำออกให้หมดเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายอย่างนี้ขึ้นอีกนะคะก็ไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกค่ะก็เลยผิดหวังนะคะก็พยายามวิธีอื่นก็ไม่สำเร็จเพราะว่าบรรดานางรับใช้ก็ช่วยชีวิตเอาไว้ได้หมดนะคะ ในที่สุด ว่าที่พระมเหสีเนี่ยก็ได้เผชิญหน้ากับ กษัตริย์ชอจงนะคะแล้วก็ มันก็เป็นบรรยากาศของความตลกนะคะเพราะว่าบุคลิกของผู้ชายที่อยู่ในร่างของผู้หญิงเนี่ยก็แสดงออกมานะคะแล้วก็ ทางเกาหลีเองเนี่ยเขาเน้นเรื่องความฮามากนะคะ เขา เน้นเรื่องนี้โดยเฉพาะมันก็จะเป็นแฟนตาซีแล้วก็เป็น ซีรีส์ที่ คนที่ชอบความตลกความฮา ก็จะไม่ผิดหวังค่ะ เมื่อเชฟหนุ่มนะคะมาสิงอยู่ในร่างของ มเหสีนะคะก็จะเกิดความวุ่นวายขึ้นมานะคะเพราะว่าเขาก็อดไม่ได้ที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมาและโดยเฉพาะเขาเป็นเชฟนะคะ เมื่อเป็นเชฟเนี่ยของเกาหลีเนี่ยเขามีเรื่องให้เล่นได้เยอะมากเลยแล้วก็ ซีรีส์เกาหลีเนี่ยเขาก็เก่งนะคะอย่าง ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำละครที่เกี่ยวกับแนวอาหารเยอะมากแล้วก็ประสบความสำเร็จไป ทั่วโลกอย่างละครเรื่องแดจังกึมเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเกร็ดเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยก็มาจะอยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือมันก็จะแตกต่างจาก บันทึกรักข้ามภพของจีนนะคะเพราะว่าอันนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาสิงร่างเนี่ยเป็นเพลย์บอยนะคะแต่ว่าของเกาหลีเนี่ยเขาเป็นเชฟนะคะแล้วก็เป็นเชฟที่มีฝีมือด้วยเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็จะได้ชม วิธีการทำอาหารของเกาหลีเขานะคะก็ได้ความรู้ไปอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็นอกเหนือจาก เกร็ดความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์แล้วนะคะ เรื่องราว ที่ผ่านมาทั้ง4ตอนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ แบ่งพรรคแบ่งพวกนะคะเพื่อชิงอำนาจในราชบัลลังก์นะคะแล้วก็ชอจงเองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ มีสองบุคลิกคือตอนกลางวันเนี่ยเขาก็เหมือนจะเป็นคนที่อ่อนโยนดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลยนะคะแล้วก็ เวลาบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเขาก็ บริหาร ตามที่ราชินีองค์กรเนี่ย บัญชาการมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเวลาประชุมหรือยังไงเนี่ยก็ต้องคอยดูว่า จะต้อง บริหารราชการแผ่นดินยังไงนะก็เรียกว่าเป็นหุ่นเชิดนะคะดูเหมือนจะไม่มีบทบาทอะไรเลยนะคะ เพราะว่า อดีตราชินีเนี่ยก็จะมีพระอนุชาที่คอยช่วย ว่าราชการแผ่นดินอยู่เบื้องหลังนะคะ ก็ ทีนี้ ตัวชอจงเองเนี่ยกลางคืนเนี่ย ก็จะมีอีกบุคลิกหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับจะเป็นนักรบเลยนะคะแล้วก็จะออกทำงานในเวลากลางคืนนะคะ กษัตริย์ชอจงเนี่ยมีปมในอดีตเพราะว่า กลางคืนเนี่ย จะฝันร้ายนะคะและภาพในความฝันเนี่ยก็จะเป็นภาพของ เขาในเวลา เด็กนะคะแล้วก็เห็นพ่อเนี่ย ถูกฟันคอนะคะประหารชีวิตนะคะภาพนั้นก็จะติดตา นะคะแล้วก็จะเก็บเอาไปฝันร้ายในเวลากลางคืนทุกคืนเลยนะคะทีนี้เมื่อกษัตริย์ชอจงเนี่ยเข้าพิธีอภิเษกกับ ว่าที่มเหสีนะคะ ก็คือ ตอนนี้ถูกเชฟใหญ่เข้าสิงร่างแล้วนะคะแล้วก็ต้องเล่นตามบทไปนะคะเพราะว่าพยายามฆ่าตัวตายเพื่อที่จะกลับไปอยู่โลกปัจจุบันก็ทำไม่ได้แล้วนะคะทีนี้ก็ถึงคืนเข้าหอ ตัวของกษัตริย์ ชอจงเนี่ย มี นางสนมอยู่แล้ว นะคะซึ่งเป็นที่รักมากเลยแล้วก็ไปเอาตัวมาเข้าวังแล้วด้วยนะคะแล้วก็จะรอให้วันอภิเษกเนี่ยผ่านพ้นไปเพื่อที่ว่า พระมเหสีเนี่ยจะต้องเป็นคนประกาศแต่งตั้ง พระสนมขึ้นมา ก็คือผู้หญิงที่กษัตริย์ชอจงเนี่ยรักมากที่สุดนะคะ ก็พอพิธีอภิเษกก็ผ่านไปอย่าง ตลกมากเลยนะคะต้องไปดูเองนะคะรายละเอียดMamLadaจะไม่ spoil นะคะต้องถ้าใครอยาก จะรู้ว่ามันฮาแค่ไหนก็ต้องไปติดตามชมกันนะคะดูย้อนหลังกันได้นะคะก็จะมี วิวนะคะที่เขาให้ดูอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะคะก็ไปดูตรงนั้นได้นะคะ ทีนี้พอเข้าหอคืนแรกเนี่ย กษัตริย์ชอจงซึ่งเขาไม่ได้รักตัว มเหสีเลยเพราะเขามีสนมที่เขารักอยู่แล้วนะคะ เขาก็พยายามที่จะมอมเหล้า มเหสี นะคะ ก็มอมเหล้าให้หลับไปแล้วก็พอวันรุ่งขึ้นก็มาโกหกว่าโอ้ยมีบทรักแบบโอ้โหร้อนแรงกันมากอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ ตัวของเชฟหนุ่มที่สิงอยู่ในร่างของพระมเหสีเนี่ยก็สงสัยเอ๊ะไม่รู้เมา ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องนี้ก็พยายามจะ รู้ความจริงให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็พยายาม ถามนางรับใช้พยายาม จับต้นชนปลายแล้วก็ ฟังจากคนนู้นคนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรดานางรับใช้อะเพราะว่าเขาเข้าสิงเนี่ยเขาไม่รู้อดีตที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงนะคะเขาก็รู้จากนางรับใช้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมเหสีเนี่ยเป็นคนที่ก็ค่อนข้างจะร้ายร้ายทีเดียวเพราะว่านางรับใช้เนี่ยก็กลัวหมดเป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายนะคะเขาก็เริ่มที่จะแบบหาความจริงแล้วก็รู้ว่า วันที่ มเหสีเนี่ยไปที่ทะเลสาบเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะคะทีนี้ก็รู้ไปจนกระทั่งถึงว่า ตัวมเหสีเนี่ยได้เขียนจดหมายลาตายไปแล้ว นะคะเขียนจดหมายลาตายไว้แล้วเพราะฉะนั้นเชฟที่สิงอยู่ในร่างพระมเหสีก็รู้ว่า ไม่ได้มีใครสังหารแต่ว่าเป็นการจงใจที่จะฆ่าตัวตายนะคะแต่ส่วนสนมเอกซึ่งไปอยู่ในเหตุการณ์วันที่พระมเหสีจะเดินลงไปในทะเลสาบนั่น นะคะวันนั้นพอดีก็รู้สึกผิดในใจนะคะทีนี้ กษัตริย์เองเนี่ยกษัตริย์ชอจงเองเนี่ยเขาด้วยความที่รักสนมมากนะคะเขาก็จะพยายามที่จะไปปกป้องสนมเพราะว่ามันจะมีข่าวลือแล้วก็อดีต ราชินีองค์ก่อนเนี่ยก็จะพยายามกำจัดสนม ที่เป็นที่รักของกษัตริย์ชอจงนะคะ ก็ พยายามกำจัดก็พยายามสร้างเรื่องขึ้นมานะคะ จับตัวคนสนิทของสนมเอกเนี่ยไป ทำร้ายนะคะแล้วก็บังคับ จะให้พูดแต่ว่านางก็ไม่พูดและนางก็ถูกซ้อมจน น่าจะเสียชีวิตไปเลยนะคะแล้วก็ในที่สุดกษัตริย์ชอจงเองเนี่ยก็อยากช่วยสนมที่ตนเองรักมากนะคะก็จะไปบอกว่าเป็นเพราะเขาเองเนี่ยที่ทำให้ เกิดเหตุการณ์วันนั้นขึ้นที่ตั้งใจแบบว่าจะทำร้ายพระมเหสี ส่วนสนมเองก็รักกษัตริย์ชอจงมากก็ไปสารภาพต่อ อดีตราชินีก็คือราชินีองค์กรนะคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ คิดร้ายต่อพระมเหสี นะคะ ทีนี้กษัตริย์ชอจงก็ทนไม่ได้เพราะว่าทนเห็นคนที่ตัวเองรักเนี่ยถูก ทำร้ายถูกตัดสินอาจจะถูกประหารชีวิตก็ได้นะคะเพราะว่าคิดร้ายต่อองค์พระมเหสี ก็เลยเข้าไปสารภาพนะคะแต่นี้ก่อนที่จะสารภาพ เชฟหนุ่มใหญ่เนี่ยเขาก็โอ้ กษัตริย์นี่แมนมากเลยเท่มากเลยแบบปกป้องผู้หญิงที่ตัวเองรักเขาคิดอยากจะเท่เหมือนกันแล้วเขาคิดว่า ทะเลสาบเนี่ยเพราะเขาไปสั่งไว้แล้วให้คนเนี่ยให้พวกบรรดา ทาสรับใช้พวกนางรับใช้พวกคนรับใช้ต่างๆเนี่ย ไป ช่วยกันขนน้ำไปถมทะเลสาบเขาก็คิดว่าเนี่ยเขาจะได้กลับมาโลกปัจจุบันแล้วเขาก็ เขาอยากจะเท่บ้างกษัตริย์ชอจงเนี่ยเท่คนเดียวไม่พอเขาอยากจะเท่เขาก็เลยออกมายืดอกบอกว่าเขาเนี่ย ฆ่าตัวตายเองไม่ได้มีใครคิดจะฆ่าเขาหรอก เรื่องมันก็เลยกลับตาลปัตรแล้วก็ มันก็เกิดความ วุ่นวายขึ้นมาอีกนะคะอันนี้ก็คือเรื่องมันก็จบอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวตอน5เขาจะต่อไปนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามชมกันได้ค่ะตอน5นี้นะคะคงจะน่าสนุกมากเลยนะคะดูจากตัวอย่างที่ออกมาแล้วนะคะพระมเหสีของเราเนี่ย ก็สนุกสนานมากนะคะแล้วก็ ในเมื่อ กลับไปโลกปัจจุบันไม่ได้แล้วเนี่ยก็ขอใช้ชีวิตให้เต็มที่หน่อยแต่ว่าก็จะมีผลก็คือว่าตอนนี้ บรรดา ผู้ใหญ่ในราชสำนักนะคะก็จะหาทางปลดพระมเหสีค่ะ MamLada ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับฟังกันมาจนจบคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆเป็นกำลังใจให้ MamLada ด้วยนะคะ MamLada จะมีละครมีซีรีส์สนุกๆมาคุยให้ฟังกันนะคะก็ถือว่าเป็นความบันเทิงที่ MamLada ยินดีมอบให้ทุกท่านนะคะถ้าหากว่า ท่านใดสนใจอยากจะทราบเรื่องละครเรื่องอะไรนะคะหรือว่าความบันเทิงแบบไหนก็แนะนำ MamLada มาได้นะคะค่ะ เป็นกำลังใจให้ MamLada ด้วยนะคะวันนี้ MamLada ต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ